เพิ่นก็เอาไปเอาไปเอาไป
ครับผมครับ
ส่วนมากเป็นเลขขันน้ำมนต์บ่ปู่
เรียกขันน้ำมนต์
อืม
โอ้บ่แม่นเลขนิมิตมีนิมิต
อันที่นิมิตนี่ก็มีแต่แปดหนึ่งอย่างเดียว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับตามแนวทางของปู่เวสครับ FC ครับอ่าปู่เวสนะครับเนาะอืมได้ยินข่าวว่าเพิ่นแตกตรงๆ งวดก่อนนี่ครับ FC ครับงวด C หก C C ครับ FC ครับนะครับเนาะเป็นยังไงไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับอ้าวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปหาปู่เนาะครับเนาะ FC ครับ
อ่าครับผมกราบนมัสการครับ
ครับการนมัสการครับปู่ครับอืมั
คร บเจริญพรเจริญพร
ครับอ่าโอ้งวดวังหันบ่ได้มาหาปู่เนาะ
อืม
อืมครับ คือว่าปู่วันอังคารนี่เฮ็ดหยังปู่
วันอังคารก็สิหมู่เพิ่นก็สิมาเสริมดวงคือเก่าหั่นล่ะ
อ๋อเฮ็ดคือเก่าบ่ปู่
ทุกวันอังคารก็สิมีจั่งซี้อยู่ประจำ
ครับอืม
ก็สิมา
สิ
สวดเสริมดวงเสริมบารมีกันล่ะ
ครับอืม
ผู้เจ้าก็มาหวังเอาโชคเอาชัยคือกันล่ะ
โอ้เสริมดวงเปิดดวงเปิดโชคเปิดหมานบ่ปู่
อืมเปิดโชคเปิดดวงเพิ่นเปิดแล้วเพิ่นก็มีโชคมีชัย
เอ่อ
ก็มาได้เลขน้ำมนต์อยู่ในบาตรหม้อน้ำมนต์นี่ล่ะ
ครับผม
อื
อืม
ม
คือว่างวดก่อนนี่แตกสามตัวเลยบ่ปู่
โอ้ เข้าคักอีหลีหลายงวดมาแล้วเดะ
หืม
เต้ตั้ง
สองตัวสามตัว
ตั้งแต่บ่ได้มานี่เข้าตลอด
บ่ขาดได้บ่ปู่
เข้าอีหลีนี่บ่แม่นเว้าแต่อาจารย์บ่ได้
อ๋อ ครับผม
บ่ได้ออกเฟซบ่ได้ออกอิหยังหั้น
ครับ
อ่า
นะ
ครับผม
ก็มีแต่ญาติโยมเพิ่นมาเพิ่นก็เอาไปเอาไปเอาไป
ครับผมครับ
ส่วนมากเป็นเลขขันน้ำมนต์บ่ปู่
เรียกขันน้ำมนต์
อืม
โอ้บ่แม่นเลขนิมิตมีนิมิต
อันที่นิมิตนี่ก็มีแต่แปดหนึ่งอย่างเดียว
ฮะ
แปดหนึ่ง
เอ้านิมิตติปู่
มา
อืม
มา
นิมิตต่องวดติ
มาเฮือแห้งแท้เนาะบัดเนาะ
มื้อคืนนี่ มื้อคืนนี่เด้มื้อคืนนี่เด้บ่แม่นมื้อ
เมื่อคืนนี่
เออก็เลยเขียนไว้โอ้สิบอกเพิ่นดีหรือบ่บอกน้อวะ
โอ้ เอา
หรือสิเอาไว้ท่าใกล้ๆพุ่นน้อว่าซั้นดอก
กับ เออ
นี่ล่ะก็เลย โอ้ยเลขออก
อ่ะ
ออกแปดหนึ่ง
มื้อคืนนี่ว่าติปู่
แม่น
โอ้
บ่ออกแปดหนึ่งอีหลีบ่บาดนี้ว่าซั้น
แต่ว่าคันอันน้ำมนต์นี่ยังบ่ทันได้สวด
บ่ยังบ่ทันได้สวดมื้ออื่นพู้นล่ะ
อ่า อ่า
มื้อวันวันอังคารบ่ปู่
มื้ออื่น โอ้ยวันอังคารบ่แม่นมื้ออื่นเนาะ
ครับอีกสามมื้อพุ่นล่ะปู่
อ่า
เออแม่นแม่น
ครับ
อืม
วันพระพอดี
แม่น
ส่วนมากจะจะสวดวันอังคาร
อืม วันอังคาร
เปิดโชคเปิดหมาน
ครับ
ว่าว่าหันจุดธูปได้บ่ปู่หรือว่าจังได๋คือสวดได้คือกัน
สวดจุดธูปก็ตรงกันกับน้ำมนต์สวด
อืมครับ
จุดธูปก็ได้ตัวตัวเดียวกันครับเลขขันน้ำมนต์
แม่นแม่นแม่นพระเจ้าฮือเลยว้าย
อืมอืม
มันจั่งตรงกันคักแท้ว่าซั่นว่า
โอ
อ้าโธ่พี่น้อง
้ อืม
พระเจ้าก็เลยเขียนเอาเขียนเอาเขียนเอา
ครับ
63บ่ปู่
แม่นแม่น
ปาดโทษปาดโทษพี่น้องเอ้ย
ได้ได้ได้ตรงกันกับน้ำมนต์กับเลขธูปเลขธูปก็อธิษฐานทำสิแม่นก็ให้ออกตรงกัน
อ่า
ตรงกันอีหลีบัด
โอ
อืม้
ยพี่น้องเอ้ย
ขนหัวลุกแล้ววะ
ครับอืม
เอาวาสนา
เออ
เอามื้อนี้มาพอแล้วบาดนี้พา FC มาติดตามแล้วพี่น้องเนาะ
เลข
อืม
เลขนิมิตน่ะมันไอ้งวดว่าหันนิมิตนี่มันเป็นไอ้สี่หนึ่ง
อ๋อ
เป็นสี่หนึ่ง
ครับ
ให้สี่หนึ่งไป
อ่าเอาหาซะ
นั่นล่ะมันก็เลยออกหาหนึ่งเพราะว่าเราก็บ่เว้าเกินเนาะเพิ่นให้สี่หนึ่งก็บอกสี่หนึ่งล่ะ
อ๋อ ครับ ครับแม่นครับผมอืม
อืม
อ่า
ให้ขึ้นลงเอาเองก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
อ๋อแต่ว่าตรงกันคือเลขเหรียญขันน้ำมนต์
แม่นตรงกัน
ก็เลขถูก
ตัวเดียวกันเลย
ก็เลขถูก
แม่นแม่นจังหวัดนี้ตัวนี้ล่ะนี่
เอาเป็นจังไดปู่มีจังไดฝันนิมิตแบบใด
ตุ๊ด เพิ่นเพิ่นมาบอกเพิ่นมาบอกในปู่บอกให้ฟัง
ไว้เขียนให้เขียนให้เลยแล้วก็ได้กำเอาคักๆแล้วห้อยนี่ตัวตัวมันสิออกนี่งวดนี้ว่าซั่นก็ว่า
หือ
อ๋ออืม
จะเป็นเลขสองตัว
ได้กำเอาเลย
ครับ
จำเอาเลยก็เขียนไว้ก็ว่าสิ
อืม
ไว้ถ้าบอกกันญาติโยมมื้อใกล้ๆเลขออกพุ่นแล้วว่าซั่น
ครับอืม
โอ
พอดี้ ช่องเพิ่นมาก่อนสบายเลย
เออ
คันมันแม่นก็อืมคันมันแม่นก็ให้เพิ่นได้กันแหน่เด้อปู่เอ้ย
ครับอืม
โอ้คือเพิ่นเอาเลขมาให้ปู่ก็กำเอาไว้แล้ว
แม่นแม่นมันก็ได้
ตัวเดียวคือๆเลย
ตัวเดียวเลย81เลย
โอ้แปดหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
อ๋อ อืมตัวเดียวแปดหนึ่ง
อืม
อืม
อืมแต่ว่ากลับให้ปู่อยู่ดอกปัดว่าซื้อเลขบ่กลับตับแตกอีกเนาะ
อืม เอาไว้โลด
อืมก็ได้กลับไปให้จักหน่อย
มันไปเพิ่นกลับเอา
อืมครับอืม
โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้คือเลขที่ปู่ที่เพิ่นนิมิตเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อันนี้เป็นปู่ใหญ่บ่ปู่มาให้นี่คือจั่งใด
แม่น
อืมปู่อยู่กับนี่บ่ครับ
แม่น
ปู่ภูมิปู่ใหญ่เพิ่นน่ะ
นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
อืม
อืม ครับผมอืม
เพราะว่าอาจารย์มาสวดมนต์ก็ขอตลอดนะ
ครับผมอืม
เออก็
ศาลาก็บ่ทันแล้วติปู่
อืมบ่ให้จักเที่ยหลายรื้อศาลาหนีเด้ว่าซั่นดอก
โอ้
เออ
คือปู่สิสร้างหยังนะครับอยู่นี่
เออ อืมบ่เฮ็ดบ่ให้จักเที่ยหลายไผมาก็บ่ให้จักเที่ยหลายรื้อศาลาหนีเด้ว่าซั่นบ่อยู่นำเด้ว่าซั่น
ยกหนีเด้อติ
ครับ
เออ
อืมอืมเพิ่นก็เลยย้านรื้อศาลาศาลานี้เพิ่นเลยให้บ่ปู่
แม่น
งวดบ่หันก็ว่าสิมาอยู่มันค่ายหยังพวกเฮาก็ได้เออ
อ่า
แปดหนึ่งเด้ออย่าลืม
อย่าลืมนะกลัว
มันมักออกแปดหนึ่ง
ครับ อืม
งวดงวดก่อนนี่เลขออกปุ๊บนี่อาจารย์เคยบอกคนไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ครับ
แต่มันนานที่บัดนี้เลขออกปุ๊บอาจารย์สิบอกก็เลยหกสามสามหกนะ
อ๋อ ครับ
เขาเจ้าก็จำเอาพุ่นละซื้อกันถือกันแซวซะ
โอ้ครับ
อืม
มันโดดหลายบางคนก็ลืม
มันโดนมันโดนแล้วบัดนี้มันตรงกับน้ำมนต์เขาเขาเจ้ามันคิดได้เด้นี่
โอ้ครับ
อ่า จะไม่เอะใจตีปัว
อังคารว่างั้น เอออังคารว่างั้น
ครับผม
เออ
ห้วยแต่วันอังคารเฮาสิได้มาตัวอังคารหน้าโอ้วันพระนี่มาบ่ได้แม่นบ่มาได้บ่วันพระอุ้ยมาบ่ได้เนาะ
อืม
อืมก็พระหน้าพู้นแหล้วพระโค้งสุดท้ายเลยแหล้ว
อืมพุ่นพุ่น
อืม
อืม
คนสุดท้ายพุ่นละ
เออ มาเอาทีเดียวโลดเนาะปู่เนาะสามตัวบัดนี้เนาะปู่
เพียง
แม่น
อ่าสองตัวไปก่อนหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่พอดีเลยเนาะ
มาสองตัว อืมแม่น
เออเออ
อื
แม่นอืม
ม
นี่ล่ะ
อืม
อื้อมื้อคืนนี่พอดีพร้อม
คิดว่าชัวร์เลย
ครับ
ชั่วเลย
เพราะว่าเห็นเห็นแล้วนอนบ่ได้เลยไหมหลับบ่ลงเลย
โอ
อ้าตัว
้
มันตื่นไหม
หืม
อันหลับต่อย้านมันหลงนะ
โอ้ ครับผม
เป็นได้มื้อคืนนี่
โอ้
อันได้แล้วก็ มันก็พอดีก็บอกมาสวดมนต์พอดีตีสามตีสี่พอดีนะก็เลยลุกเลยนะ
ครับ โอ
เอา
้
ดีแล้วดีแล้ว
โอ้ยตัวเดียวพี่น้อง
โอ้ ตัวเดียวแข็งๆเลย เอาสองตัวไปก่อน
ลองเบิ่งเด้อลองเบิ่งเด้อ
ครับ
อืม
อืม
เพิ่นให้เฮาแล้วล่ะอืม
ครับอืมเพิ่นให้แล้วว่าซั่นปู่ว่า
อืม ลงเอาโลดแปดสิบอันผู้จังหนึ่งเพิ่นตีไปหลายแต่เที่ยนี่
ครับ
แปดเป็นหยังได้แน่หนึ่งเป็นหยังได้แน่ไปพุ่นเด้อ
โอ้
มันเราฟันออกไปแล้ว มันได้ขายหน้าซื้อได้บัดนี้
มันหลายหลายบัดนี้ปู่ เอาเพิ่นให้ตัวเดียวบัดนี้ยังแปลงเพิ่นออกไปอยู่เนาะ
เออ เออยังไปแปลออกไปอยู่มันก็หลายตัวบัดนี้10 กว่าคู่พุ่นมันก็ได้ขายหน้าแล้วบัดนี้
ครับ อืม
ปูเวศ
อืม
ปูเวศ
อืม
อืม
ตัวที่เนี่ยเพิ่นมาให้ปูแล้วก็กลับมาไว้แล้วสำหรับเลขตัวนี้
แม่นแม่นนี่ล่ะจำไว้แล้ว
กลับไว้เลย
แต่เป็นแปดหนึ่ง
อืม ครับ
อ่าแปดหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ
ตัวเดียว
อืม
ตัวเดียวโคโลเลย
เอาก็กลับไว้โลดกลับไว้โลด
อืมครับผมอืม
ครับผม แต่ว่าก็สิมาลุ้นว่าจะตรงกันไหมกับเลขขันน้ำมนต์
แม่น
อืมอืม
เนาะ
อืม
เพื่อตรงกันคือว่าหันที่
ถ้าถ้า เออถ้าถ้ารอเบิ่งเลขขันน้ำมนต์ปู่อีกทีหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็มีมีเลขอายุนำบ่ปู่
มี
มีปีมีอายุเกิด
นี่แหละก็อายุนี่แหละมันตรงกันกับเลขธูป้
วัน โอ
งวดก่อนเพิ่นก็ไปจุดธูปได้
ครับ
ได้หกสี่สี่
หืม
งวดนี้เพิ่นก็มาจุดได้เก้าห้าหนึ่งนี่นี่ตั้งเจ้ารอยอยู่หน้า
โอ
ป๊า
ปู่นี่
้
ดถูกกระไร
สามตัวแตกแล้วตัวนี้
เออไม่ออกจนสิเป็นลมตายตัวนี้
โอ้
โอ้หกซีซีก็ได้สามตัวเลย
แม่นอาจารย์ก็เลยว่าที่หลังขอเพิ่นแล้วซื้อเลย อย่าอย่าปล่อยไว้ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม ครับผม
เอางวดที่ผ่านมากับเก้าหาหนึ่งเลย
อืม แม่นนั่นน่ะอยู่หั่นน่ะ
อืม
อ้าถูกพี่น้อง
ฮะให้แล้วติ
อืม
เพิ่นสิมาจุดอยู่บ่ล่ะปู่
โอ้
มาเบิดใกล้เลขสิออกลังบึ้มๆมา
โอ
เพิ่นเคย้ได้นะ
ครับผม อืม
นี่แหละ
อืม
จุดหน้านี่แหละสององค์นี่แหละเพิ่นเพิ่นมักได้
บ่ได้ไปจุดข้างนอกยากเลย
บ่เพิ่นจุดอยู่นี่
อ๋อครับผม อืมเอา FC ครับปูให้แล้วต่องวดอืมเกือบบ่มาเนาะนี่เนาะอืม
อ่า
อืมนี่แหละก็
โอ้เพิ่งเปิดเผยพี่น้อง
นี่แหละก็ให้ถืกให้ถืกให้ถืกเด้
สาธุสาธุ
อ อืมออกให้เพิ่นตรงๆโลด
สาธุ ครับ
ครับผม
อืมออกให้เพิ่นให้มันถืกให้มาแล้วมันก็สั่นแล้วหื้อศาลาหนีเด้
อืม
บ่อยู่บ่ได้เด้มันสิมาฆ่า
อืม
บอกเพิ่นบ่ถือเพิ่นสินั่นได้บ่ติปู่
เออบอกว่าถืกมันบ่อยู่บ่ได้เด้
เออ
ครับผม
บ่ได้กินฮอดข้าวเด้ อืม
เอาสั่นละพี่น้องเนาะ
อืมเอาจั่งซั้นล่ะอืมอืมอืมโชคเข้ามา
ครับครับผมก็ ครับผมสาธุสาธุปู่ครับผม
อ่าเป็นเด็กนิมิตเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อืม
เอาครับ FC ครับขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้พอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ